ผมพนมปีเจริญจากพรรครัฐบาล ท่านประธานครับผมอยากเรียนท่านประธานตรงนี้ว่าแรงงานต่างด้าวเราต้องตั้งสมมติฐานให้มันถูกต้องก่อนนะครับว่าแรงงานต่างด้าวไม่ใช่อาชญากร แรงงานต่างด้าวไม่ใช่โจรผู้ร้าย คนเหล่านี้ ตั้งใจมาทำงานบ้านเราสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำต่อไปในอนาคตคือเราต้องมาวิเคราะห์ว่าทำไมเขาต้องมาตามช่องทางธรรมชาติทั้งที่เสีย ค่าเดินทางค่าใต้โต๊ะบนโต๊ะตามน้ำทวนน้ำ ไม่ได้แพ้กับเข้าทางปกติเลยท่านประธาน เราต้องไปค้นหาเราไปแก้ไขตรงนั้น เราต้องการแรงงานจริงๆลองคิดง่ายๆนะ ไล่แรงงานทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมายเนี่ยนะกลับประเทศหมดเลย พี่น้องประชาชนครับท่านลองคิดดูว่าประเทศไทยจะเป็นยังไง ไม่มีคนทำงาน ให้คนเหล่านี้ไปล้างปลาล้างปลาหมึกหั่นปลาอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวเล็บหัก เนี่ยแม่พวกเนี้ยลองให้ไปแล่ปลาหมึกดิอุ้ยเล็บดำกลับไปบ้านเหม็นคาวเดี๋ยวผัวทิ้ง ทำสักคนที่ไหนอ่ะ มีแต่แรงงานต่างด้าวเนี่ย แล้วท่านประธานรู้ไหมฉายาของแรงงานต่างด้าวนี่คืออึดถึกทน ใต้กงเรือที่ชอบมาก ท่านประธานไปดูดิคนที่อยู่บนเรือหาปลาเนี่ยใต้กงคนเดียวที่เป็นคนไทย นอกนั้นน่ะเป็นพม่าหมดอะ ตกทะเลก็ไม่ตาย
ทำได้ไงครับ
นี่ คนไทย ตกทะเล เป็นอาหารของปลาฉลาม แต่คนพม่าตกทะเล กินฉลามเป็นอาหาร ว่ายน้ำขึ้นฝั่งเองได้ โคตรอึดเลย แล้วขยัน ตีหนึ่งตีสองยังเข็นรถผักอยู่เลยท่านประธาน ไม่มีอาการเพลียโอดโอยโอ้โหตาสว่างแข็งแรงฮึดทั้งคืนขอให้ได้สักอึกสองอึกนี่เข็นได้อีก 4-5 ชั่วโมง พอแล้วเพื่อให้อยู่หมัดเคี้ยวหมากไปด้วย ผมก็ถาม คนในตลาดผู้บริหารในตลาดภาษาพม่าเนี่ยเขียนไว้ว่าอะไรห้ามบ้วนน้ำหมาก ต้องไปบ้วนเป็นที่เป็นทางสมัยก่อนไม่มีป้ายเนี่ยแดงเถือกนึกว่าใครฆ่ากันตาย มันบ้วนหมากไม่มีที่มีทางเป็นที่แน่นอนเพราะนั้นถ้าได้เคี้ยวหมากกับเคี้ยว เข็นได้ทั้งคืนท่านประธาน ขยันอึดถึกทน แล้วด้วยความเคารพนะท่านประธานผมเนี่ยเดินตลาดสี่มุมเมืองบ่อยมาก ของลืมล่าสุดนี้ นี่เรื่องจริงนะถึงแม้จะเป็นสภาทอล์คก็ตาม ทำกระเป๋าสตางค์ตกตรงกล้วยน้ำว้าซื้อเข้าไปซื้อกล้วยน้ำว้าแล้วมีเงินอยู่ในนั้น 3,000 ท่านประธานรู้ไหมผมกลับมาถึงบ้านแล้วกระเป๋าตังค์ไปไหนเดินกลับไปที่ร้านขับรถย้อนกลับมาผมอยู่ข้างบ้านเนี่ย ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ผมก็ถามน้อง เห็นกระเป๋าไหม มันบอกอ๋อกระเป๋าสตางค์อยู่นี่
อ๋อเขาเก็บไว้ได้
เกะไว้ให้พ่อเลยโอ้แล้วดีด้วยนะเหมือนมีลูกทั้งตลาดอะ เรียกพ่อหมดเลยอ่ะพ่อเอานี่พ่อเอานะพ่อนี่เก็บกระเป๋าตังค์ไปให้พ่อเลย แล้วถามเปิดดูเปล่า เปิดดูแล้วไม่เห็นอะไร
มันรอบคอบมาก
ขนาดมี 3,000 บาทมันจะบอกไม่มีอะไร แสดงมันรวยจริง
เขารอบคอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ห่วงแล้วเขาเก็บให้แล้วเก็บให้จริงๆวันหลังไปเนี่ยผมยัง เอาเงินไปให้เพิ่มเลยตรงนั้นให้ไปแล้วต่างหาก นะถือว่าเป็นนี่เป็นรางวัลแล้วความน่ารักของคนต่างด้าวนะท่านประธานผมเนี่ยไปตลาด สี่มุมเมืองเนี่ยถ้าเด็กยกของมาให้เข็นของมาให้บางทีของไม่หนักแต่ดูว่าผมเนี่ยแบบอายุเยอะแล้วก็ช่วยหิ้วมาท่านประธาน หยิบแบงค์20ส่งให้นะให้ทิปนะ โอ้โหไหวเรายังก็เป็นแบบเจดีย์ชเวดากองอะ
เห็นเป็นสิ่ง
ไหวกับ 20 ครั้ง20 บาทอะเหมือนทีละบาทอะ ขอบคุณแบบเขาดีใจมากเขาได้เงินไปให้คนเขาพ่อแม่ที่บ้านท่านประธานแต่20 บาทลองให้คนไทยเนี่ย ประมาณยกมาตั้งเยอะ20เองอะ
หาว่าดูถูก
คือเหมือนซื้ออะไรไม่ได้20เองอะ แต่ถ้าให้ น้องๆพม่านี่โอ้เป็นเหมือนเราเป็นพ่อเรียกพ่อทุกคำ รู้สึกตัวเองศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันที นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกนะฮะ พวกนี้น่ารักแรงงานต่างด้าวไม่มี สาย ลาขาดป่วย ไม่มีฮะป่วยสายขาดลาเหมือนคนไทยไม่ค่อยมีปีนึงกลับบ้านคนเดียว
เพราะอะไร
เพราะเขาอยู่นี่อยู่แล้วจะลาไปไหนไม่รู้จะไปไหน ไปก็ต้องใช้ตังค์ อยู่ที่นี่แหละท่านประธาน นะลาเฉพาะช่วงสงกรานต์กลับ ยิ่งตอนนี้นะ ตรงแม่สอดเนี่ย3 ปียังไม่กลับบ้านเลยขยันมาก เพราะฝั่งนู้นยังยิงกันไม่เสร็จ ข้อดีก็คือเราไม่ขาดแรงงาน และเดี๋ยวนี้อย่างที่ท่านเสน่ห์บอกนะหน้าร้านเนี่ยถ้ามีเจ้าของร้านอยู่แล้วเด็กมาเป็นคนขายหน้าร้านเด็กเหล่านี้จะตั้งใจทำงานตั้งใจให้บริการลูกค้ามีมานี่จะยืนมองตาแล้วตั้งใจฟังลูกค้าจะดูอะไรจะถามอะไรตั้งใจฟังมากเพราะว่า ไม่ตั้งใจฟังไม่ได้เพราะว่าตั้งใจฟังยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วถ้าไม่ตั้งใจฟังนี่งงใหญ่เลยเพราะนั้นเวลาลูกค้ามาจะตั้งใจฟัง แล้วราคาแล้วราคาเชื่อค่ะดูได้เลยยีดูดูดูได้เลย ไม่ให้แต่มึงฟังไม่รู้เรื่องอ่ะกูก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง นั้นต่างคนต่างตั้งใจ คนซื้อก็ตั้งใจซื้อ นะคนขายก็ตั้งใจขายต่างคนต่างตั้งใจมีความสุขมากนะฮะเพราะนั้น ดีกว่าเด็กที่ให้บริการการขายหน้าร้านเป็นคนไทยเยอะ ท่านเสน่ห์ไม่เชื่อลองดูดิไปตามห้างใหญ่ๆอ่ะแล้วมีซุ้มขายของอ่ะ นั่งเล่นมือถือไม่สนใจเลยแล้วยืนดูอยู่ แล้วเงยหน้ามาดูแล้วก็เล่นต่อ ประมาณว่ามึงมีปัญญาดูก็ดูไป นะส่วนกูเองไม่เป็นไรหรอกกูเล่นมือถืออยู่ และชีวิตตื่นเต้นตลอดถ้าได้แม่บ้านเป็นคนต่างด้าว ผมเคยได้พม่ามา ชื่ออาสุยอาสุย
ได้มาทำอะไรครับ
อาสุยมาทำงานบ้าน กลับจากทำงานเหนื่อยๆซื้อหมูสะเต๊ะ บอกอาสุยเอาหมูสะเต๊ะไปใส่จานให้หน่อย สุดยอดท่านประธาน
สุดยอดยังไง
ถ้าเป็นแม่บ้านคนไทยเนี่ยต้องล้างจานประมาณ 3-4 ใบ เพราะมันต้องใส่หมูสะเต๊ะ ใส่น้ำจิ้มใส่อาจาดใส่ขนมปัง อาสุยจานเดียวมาหมดเลยท่านประธาน เอาหมูสะเต๊ะไว้ข้างล่าง ขนมปังทับข้างบน เอาน้ำราดจากข้างบนอ่ะนึกออกมาเหมือนปิงชูอ่ะ หมูสะเต๊ะปิงชูรู้จักไหมท่านประธาน แล้วเอาอาจารย์ราดข้างบน ล้างจานเดียว ผมไม่ดุอสุยแม้แต่คำเดียว หนึ่งผมประหยัดน้ำ ไม่ต้องล้างจานหลายใบ และสองก็คือผมผิดเองเพราะผมไม่เคยสอนเขา แต่ที่ผมไม่รู้ว่าเขาไม่เคยกินหมูสะเต๊ะ อยู่บ้านเขาเขาเคยกินแต่หูหมูย่าง เขาอาจจะไม่เคยรู้จักหมูสะเต๊ะ บอกเขาไปใส่จานมันก็ใส่จานมาไม่ได้ผิดตรงไหนเลย ผมก็เลยได้กินหมูสะเต๊ะปิงชู ไม่ได้ผิดอะไรผมไม่ว่าเขา ท่านประธานที่เคารพครับ
ถือว่าได้สูตรใหม่มา
ครับคนเหล่านี้ที่ข้ามมาอยู่ประเทศเราเขาตั้งใจมาทำงานแล้วคนเหล่านี้ก็จิตใจดีผมถึงตั้งสมมติฐานว่าเขาไม่ใช่โจรเขาไม่ใช่ผู้ร้ายท่านประธาน วัดใกล้ๆตลาดสี่มุมเมืองอ่ะเอ่ยชื่อก็ได้วัดประยูร เข้าพรรษาออกพรรษาล่าสุดทอดกฐิน ท่านประธานเชื่อไหมต่างด้าวเยอะกว่าคนไทยที่เข้าวัด
เข้าไปทำอะไรครับ
เข้าไปทำบุญ จะเข้าไปทำอะไรในวัด ทอดกฐินก็เข้าไปทำบุญ โอ้โหแต่ละคนมีกฐินแต่ละกองแต่ละกองแบงค์20เขียวตึ๊บ แรงงานเนี่ยทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ นะคนในตลาดเจ้าของแผงเจ้าของร้านก็ แดงสะพรั่ง น้ำตาลพรึบ ต่างด้าวเขียวพรึบ แต่ทำบุญทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องเรียกร้องนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่เข้ามาอยู่บ้านเรา เพราะฉะนั้นแรงงานต่างด้าวสิ่งที่รัฐบาลทำต่อจากนี้ไปก็คือทำให้เข้ามาอยู่ในระบบนะเราจะได้เก็บภาษีเขาได้เราจะได้ดูแลเขาได้เราจะได้ตอบสนองความต้องการเขาได้เพราะเขาจะต้องมาอยู่ในระบบเราเราก็สามารถควบคุมทุกอย่างได้หมดนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะทำต่อไปครับด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ตกลงมันใช้ผมหรือผมใช้มันครับเนี่ยครับ ตกลงใครใช้ใครครับเนี่ยครับ